พิมพ์รายการเข้าห้องครัว การพิมพ์รายการเข้าห้องครัวหรือบาร์น้ำเราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะต้องไปพิมพ์นั้น เราจะต้องทำการกำหนด ปรินเตอร์ก่อนนะครับ ว่ารายการไหนบ้างที่เราจะให้พิมพ์ไปปรินเตอร์เครื่องไหน ไปที่ห้องครัวหรือว่าไปที่บาร์น้ำนะครับ ก็ให้เรามากำหนดในส่วนของการตั้งค่า เลือกในส่วนของหมวดรายการนะครับ มากำหนดตรงหมวดรายการตรงนี้นะครับ ว่าหมวดรายการตรงนี้เราจะให้ปริ้นออกเครื่องปริ้น เครื่องปรินเตอร์เครื่องไหนอย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการ อา อาหารจานเดียวเนี่ยปริ้นออกเครื่องปรินเตอร์เครื่องนี้ ส่วนต้มแกงเนี่ย ต้องให้ปริ้นออกปรินเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ จากตรงนี้นะครับผม จะทดลอง อ่า เลือกพิมพ์สักสอง สองหมวดนะครับ โดยหมวดที่เป็นอาหารจานเดี่ยวนี่ให้พิมพ์ออกเครื่องปรินเตอร์เครื่องนี้ แล้วก็หมวดที่เป็นต้มแกงให้พิมพ์ออกปรินเตอร์เครื่องนี้นะครับ จากจากที่เรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกรายการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาหารจานเดียว ผมเลือกสักสองรายการ แล้วก็หมวดต้มแกงเนี่ยผมเลือกอีกสักสองรายการ นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงจุดนี้จะพิมพ์ออก สองรายการนี้ออกปรินเตอร์อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็สองรายการนี้ออกปรินเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ผมจะทำการทดลองพิมพ์นะครับ การพิมพ์เข้าห้องครัวก็คือกดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มเครื่องพิมพ์เครื่องนี้นะครับ ก็คือพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะครับ นะครับ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นสองรายการนั้นนะครับสองรายการแรกนะครับ แล้วก็พิมพ์ครั้งที่สองก็จะเป็นอีก สองรายการที่สองนะครับ เราก็จะเห็นว่าสมมุติว่า จะมีการพิมพ์ออกไปสองครั้งนะครับ รายการแรกสองรายการแรก อ่าตรงนี้ไม่ใช่นะครับ สองรายการแรกคือตรงนี้นะครับ นะครับ สองรายการแรกคือตรงนี้ นะฮะอีกสองรายการที่เหลือก็คือ ตรงนี้นะครับ เกี๊ยวปลากับข้าวคลุกกะปิ นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ก็เท่ากับว่าพิมพ์ออกคนละเครื่องนะครับ นี่คือการพิมพ์เข้าห้องครัว การพิมพ์เข้าห้องครัวจะต้องกำหนดในส่วนของ หมวดรายการก่อนนะครับ ว่าหมวดไหนจะให้พิมพ์ออกเข้าเครื่องพิมพ์ที่ห้องครัวหรือว่าพิมพ์ที่บาร์น้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ